เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผมนายปิลันธน์ ตระกูลดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 เลขที่ 1 ระบำชาวนา ผู้แต่งทำนองเพลงนี้คือ นายมนตรี ตาโมท ผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทยและศิลปินแห่งชาติ ส่วนท่ารำนั้น ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยและศิลปินแห่งชาติ ผู้คิดค้นและออกแบบท่ารำ เมื่อได้ชมการแสดงการระบำชาวนา ตัวละครเครื่องแต่งกาย ตัวละครนั้นจะเป็นชาวบ้านทั้งหญิงและชาย จะเป็นชุดหม้อห้อม ซึ่งเป็นชุดที่เรียบง่ายไม่หรูหรา เป็นชุดพื้นบ้านที่เห็นแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าการแสดงชุดนี้ต้องเกี่ยวกับการทำนา ขับร้อง บทร้อง บทเจรจา บทพากย์ การแสดงระบำชาวนา เป็นการแสดงที่ไม่มีการขับร้อง ไม่มีเนื้อเพลง มีเพียงดนตรีประกอบจังหวะ ซึ่งเป็นดนตรีที่มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ฉากอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการทำนาตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงการเกี่ยวข้าว ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ เมล็ดข้าว เคียวเกี่ยวข้าว รวงข้าว กระดัง เป็นต้น ดนตรีที่ใช้ประกอบ ใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เช่น กลองยาว กลองโทน ฉิ่ง ฉาบ กรับ และโหม่ง ดนตรีจะมีจังหวะที่สนุกสนาน เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินและให้หายจากการเหนื่อยจากการทำนา ท่าทางสื่อความหมาย ท่ารำจะเป็นท่าที่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนา เป็นขั้นตอนการทำนาตั้งแต่เริ่มหว่านข้าว ไถนา เกี่ยวข้าว ฝัดข้าว เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ